เก้าอี้ของลำบูรพาค่ะพี่ที่เก้าอี้ที่นั่งอ่ะมัน slope ลงไปแบบเนี้ยค่ะมันไม่ตรงแบบเนี้ยมันไม่เรียบไปแบบเนี้ยค่ะ
มันวางเอียงอะเหรอ
ไม่ค่ะแบบว่าตั้งไปแล้วแต่ว่า มันไม่ตรงแบบเนี้ยมันเอียงลงมาข้างล่างอ่ะ
มันดัดได้อะ
ก็คือเราตัดตรงนี้ถูกไหมคะตัดขอบตรงนี้แล้วเราก็งัดขึ้น
อ๋อปิดไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าปิดไปแล้วใช้วิธีอัดแผ่นเรียบโป๊อัดแผ่นเรียบทำสีขอบ เพราะยังไงต้องทำสี
ใช่
เธอก็แค่ตัดแผ่นเรียบมาใช่ป่ะ
ค่ะ
โป๊รองก่อน แล้วก็แปะลงไปให้มันเสมอ
อืมเพราะว่า
แล้วก็ขัดเลเอ้ยขัดแล้วก็ทำสีได้เลย ไม่งงใช่ป่ะ จำได้ไหมเพื่อนๆ ว่า กิจกรรมของเราเนี่ยที่อู่ต่อเรือ ช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงจ่ายงานให้พนักงาน ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นผมผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ผู้จัดการลาคลอด <laughs> แล้วก็จะเหลือแต่ผม เมื่อก่อนก็มีพี่โอด้วย แล้วก็มี พี่ประกอบที่มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ แกมาจากบริษัทโรงงานสับปะรด แกก็มีประสบการณ์ ผมก็เลยมีไอเดียหลังจากที่พี่โอเขากลับไปอยู่บ้านที่สงขลา นะ ดูคลิปที่ผมจะปั้นเด็กสร้างเรือ โคลนนิ่งอีกคนหนึ่งก็คือพี่โอ พอพี่โอกลับไปอยู่บ้านผมก็ เออเราก็อยากจะรู้ว่าเด็กๆที่จบใหม่ๆเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาสามารถ คุมเรือได้ไหม หรือเรามีความสามารถที่จะ training คนให้คุมงานผลิตเรือได้ไหม จากคนที่มีทักษะศูนย์เลยนะ ผมก็เลย เอาน้องในออฟฟิศเนี่ย สักคนหนึ่งมาลอง train เป็นเหมือนกับโคลนนิ่งพี่เทิดแต่เป็นร่างผู้หญิง ผมก็เลย ดูน้องมันมี 2-3 คนที่มาสมัครงานเพิ่งจบใหม่นะ ผมก็ไอ้หยกนี่แหละ เอาไอ้หยกนี่แหละมาช่วยคุมงาน เป็นโฟร์แมนคุมงานเรือ ซึ่งผมก็ให้ไอ้เจ้าหยกเนี่ยมาลองคุมงานเรือไม่ยากมากก็เป็นเรือซุปเปอร์ไดตอนนี้ นางเก่งเว้ย นางนั่นคุมนอกจากซุปเปอร์ไดก็คุมซุปแกนซุปเปอร์ไดคุมบาลอนนี่กำลังจะกระดึบไปคุมเรือใบนะ สอนนี่ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว ที่ให้น้องมันเริ่มคุมงาน โอ้โห ตอนนี้มันเก่ง เอาเถอะ ผู้ชายเก่งๆมานะเจอผู้หญิงเนี่ย และสิ่งที่ดีที่สุดของผู้หญิงคุมงานเรือนะ คือ ละเอียด ไม่ช่วย คือทุกจุดทุกรายละเอียดเนี่ย ดีมากไม่มองข้ามเลย อยากรู้จักไอ้หยกไหม เดี๋ยวพาไปรู้จัก อ่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูไอ้หยกมันคุมงานดีกว่า ผมเรียกน้องหยกแล้วกันนะ เรียกไอ้หยกมันห้าวไป เพราะว่านิสัยมันห้าว นี่ ไอ้หมวกส้มๆนี่คือพี่ประกอบนะ ที่บอกเป็นมาจากโรงงานสับปะรด แล้วก็นี่ไอ้หยกอยู่ข้างล่าง คือตอนนี้กำลังทำ ไอ้นี่อยู่ยกไม่ใส่หมวก อะไรวะ คือหมวกก็จะมีหมวกส้มก็เป็นโฟร์แมนนะครับ แล้วก็หมวกเขียวก็จะเป็น ผู้ช่วยโฟร์แมนที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นหมวกส้มให้ได้ ผมก็ใช้วิธีการอย่างนี้แหละอาศัยว่าทำงานกับฝรั่งมาเยอะก็เลียนแบบวิธีแม่ง ก็มันก็สนุกดีนี่นะ นี่ ทำโกดังเก็บ น้ำยาเรียบร้อยเป็นพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วน โดนปิดไป10 วัน ให้จัดพื้นที่ในการเก็บน้ำยาให้ถูกต้อง เพลินเลยไปเดี๋ยวเราไปดูเรือที่ไอ้น้องหยกมันคุมงานกันนะครับ อันนี้เป็นซุปเปอร์ได นะครับเป็นเรือที่ วิ่งดีมากผมยอมรับตั้งแต่ออกแบบเรือมาเนี่ย ตัวนี้แม่งเจ๋งสุดแล้วอ่ะ เป็นรุ่น37 ฟุต2เครื่องนะใส่150นี่วิ่งตัวปิวเลยลูกค้าใส่200นี่คือเพลิน อันนี้ น้องหยกอันนี้เป็นทีมงานที่น้องหยกคุมงานอยู่นะครับเตรียมไปส่งภูเก็ตลำคุณอิด เราก็มาไล่เบอร์เก็บงานอีกรอบคือสังเกตว่าทีมงาน ที่ผู้หญิงมันทำงานมันจะละเอียดมากมันจะไม่ยอมเลยจุดไหนจุดไหนเนี่ยแม่งเอาทุกจุด คือเรือกูก็สร้าง8 เดือนแล้วมั้ง ไอ้นี่แม่งทำงานละเอียดเกิน แต่มันดีต่อลูกค้าไงที่ได้เรือที่ละเอียดมากอ่ะ อันนี้เป็นเรือพี่พิเศษนะครับที่เกาะสมุยเตรียมทำสีวันสองวันก็เสร็จแล้ว นะฮะ ไอหยกทำอะไร
มาดูท่อน้ำยา
ไอหยกสวัสดีหน่อย นี่น้องหยกน้องหยกกับไอเจ้าหนึ่งนี่แหละเป็นโคลนนิ่งของพี่เทิด พี่เทิดใส่วิก นี่แหละ ไอหยกเรียบร้อยยังมาอธิบายลำคุณอิดหน่อยดิว่าทำอะไรอยู่ มา อธิบายให้กล้องฟังนี่แหละ ว่าทำอะไรอยู่บ้าง อ่ะเดินนำไปแล้วอธิบาย นี่น้องๆเขาทำอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้กำลังขัดสีให้มันเสมอกันค่ะพี่เพราะว่าเราพ่นสีแบบว่าเป็นช่วงรอยต่ออะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ให้มันเรียบขึ้น
คือเก็บสีอะเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าปัดเงาไปมันจะไม่เสมอกันจะไม่สวยก็เลยไล่เบอร์ให้มันสีเดียวกันเพื่อให้มัน
เอาแล้วเขาไล่เบอร์ด้วยวิธียังไงเนี่ยเดินเข้าไปดิ
ก็คือจากการใช้ดินสอค่ะในการวาดเส้นขึ้นมาตรงไหนที่มันไม่ได้เราก็จะใช้การวาดเอาดินสอระบายค่ะพี่
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเราจะมีหมวกน้ำเงินมาคอยเช็คให้ค่ะว่าตรงไหนที่ไม่ได้เขาก็จะระบายให้ แล้วก็ให้เราขัดให้ลงไป
อ๋อ ไล่เบอร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะจบที่เบอร์เท่าไหร่อ่ะที่หยกวางแผนไว้อ่ะกระดาษทรายอ่ะ
จะจบที่2,000ค่ะพี่
2,000เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเป็นรอยใยสารนะคะที่คุยกับหมวกน้ำเงินไว้เขาก็จะบอกว่าให้เริ่มจาก800ไปอะค่ะเพราะว่าถ้าเริ่มจาก204อ่ะมันจะลงลึกเกินไปอะค่ะอันนี้เราแค่เอาเรียบๆค่ะ
เขาเรียกสีเจลมันจะทะลุ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า โอเคลำนี้คุณอิดเขามาจากไหนนะภูเก็ตเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วถังน้ำมันเขากี่ลิตรเนี่ยหยก
ถังน้ำมันจะ300ลิตรสองถังค่ะแล้วก็เป็นน้ำจืด150ลิตรหนึ่งถังค่ะ
อ๋อเอาแล้วน้ำจืดหนึ่งถังมันไม่เอียงเหรอเรือ
ก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะใส่แบตไว้ค่ะพี่เพื่อถ่วงให้มันเสมอกันค่ะ
อ๋อก็คือให้มัน balance อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ balance กันค่ะ
อ๋อสมมุติว่าถังน้ำมันถังน้ำจืดอยู่ข้างซ้าย
ใช่ค่ะแบตก็จะอยู่ข้างขวา
แบตก็จะอยู่ข้างขวาแล้วแบตเขาเครื่องสองตัวนี่ใช้กี่ลูกอ่ะ
ใช่ ไอ้สามลูกค่ะ
ก็คือแล้วแต่เนาะเพราะสองตัวของเครื่องแล้วก็หนึ่งตัวเป็นของ
ใช่ค่ะพี่ อ่า
ไฟในเรือ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ถังน้ำมันนี่ เป็นอะไรอ่ะอลูมิเนียมหรือสแตนเลส
อาลูค่ะพี่
โอ้ใช้อลูเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นอาลู
นี่น้องหยกเป็นคนเลือกเลยนะอันนี้เป็นเขาทำช่องอะไรกันอยู่เนี่ย
อันนี้จะทำเป็นช่องบานถังน้ำมันค่ะแบบว่าเราเป็นบานเดียวแล้วก็เปิดยกขึ้นมาได้เลยค่ะพี่
อ๋อแล้วทำไมเราไม่ทำเป็นสองบานเหมือนที่คนอื่นเขาทำนะ
ถ้าทำสองบานมันจะเปิดยากหน่อยอะค่ะแล้วก็ถังน้ำมันจะขึ้นยากด้วยเลย
ถังมันลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันก็เลยหยกก็เลยแก้ด้วยวิธีนี้
ไม่ได้ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีแบบอ่างล้างมือด้วยค่ะมีเตาแก๊สด้วย
นี่ไงอ่างล้างมืออยู่นี่มีเตาแก๊สอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีเบาะด้วยค่ะพี่
อ๋อ
สะดวกเพราะว่าโต๊ะตรงนี้จะตั้งโต๊ะค่ะหนึ่งตัวแล้วก็
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอีกหนึ่งตัวค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบโซนให้นั่งกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพี่
เอาแล้วตรงนู้นอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนค่ะ
เอาไว้ให้นอนเวลากัปตันรอลูกค้าหรือว่าลูกค้าแบบ charter overnight ไปค้างคืนตกปลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะนอนได้ก็เราก็จะมีเบาะนอนให้ค่ะ
เฮ้ยดีว่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะกล่องกล่องเนี่ย
อันนี้จะเป็นโซนของเก้าอี้กัปตันค่ะแล้วก็ control ค่ะพี่
อ๋อ
ไว้บังคับเรือติดเครื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ สีแดงนี่คืออะไรอะหยก
สวิตช์ขั้วแบตค่ะพี่เอาไว้เปิดปิดใช่ค่ะ
สวิตช์ตัดแบตใช่ไหมเอาไว้ตัดแบตเวลาไม่ใช้งานเปิดไปดูห้องน้ำหน่อยดิขอดูห้องน้ำหน่อยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ อันนี้ห้องน้ำกำลังจะติดตั้งอ่างล้างมือข้างในค่ะพี่
โอ้โหห้องน้ำสูงนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออแกลองเข้าไปดูดิ นี่หมวกเขียวซะด้วยยืนข้างล่างยืนข้างล่างหน่อย
เพราะว่ามัน ใจ
ว่ามันสูงขนาดไหน
ใช่
อยากให้ดูเอามือยื่นเข้าไปข้างบนอีกโอ้ยยังยื่นไม่ถึงเลย
เพราะหนูสูง155เองพี่
เออสูง155ถ้าฝรั่งก็สูง180ก็หัวไม่โดน
ใช่ค่ะไม่โดนแล้วสูง
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นติดตั้งแผงระบบไฟค่ะแล้วก็จะปูพรมให้มันสวยขึ้นค่ะพี่
อ่าโห นี่แหละข้อดีของ การให้ผู้หญิงมาคุมงานมันก็จะละเอียดหน่อย มันก็จะใส่รายละเอียดทุกๆจุดเมื่อก่อนก็เป็นผู้ชายก็ถึกๆดึกๆแม่งก็ยังไงก็ได้สกปรกอะไรมันก็ตามนั้นน่ะแต่พอได้ลอง train น้องผู้หญิงมาคุมงานเรือแต่ละลำมาดูให้มันโอเคนะทำงานได้นะแล้วมันก็ละเอียดด้วยมันก็ดีนะ เนี่ยดูไฟเฟยน้องมันก็ออกแบบหมดเลย ใช้ได้ใช้ได้ แล้วนี่ ลำต่อไปที่จะส่งนี่คือเป็นลำ super dry ของใครอะ
รับต่อไปก็จะเป็นของพี่วันก่อนค่ะแล้วก็
ลำวันใช่ป่ะ
ใช่
บริษัทวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หยกคุมงานเหมือนกันพาไปด้วยดิ
ได้
ไปเดี๋ยวไปดูอีกลำหนึ่งที่หยกคุมงาน อ๋อเนี่ยเหรอที่บอกว่าเดี๋ยวมีหมวกน้ำเงินมาเช็คงานอีกที
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเขาจะคอยเช็คงานให้ค่ะว่าตรงนี้ได้หรือไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เขาก็จะมีแบบวิธีแก้ให้ตลอด
อ๋อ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  หมวกน้ำเงินนี่ก็เหมือนเป็นอาจารย์
ใช่ค่ะก็จะสอนหมวกเหลืองอีกที่หนึ่ง
เหมือนสอนคิวคือ QC อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบหนูไม่เข้าใจหนูก็จะมาถามพี่แล้วพี่ก็จะสอนหนูอีกทีแบบเนี้ย
อ๋อ มันก็
เป็นขั้นๆไป
เนี่ย ก็ดีนะเพราะว่าถ้าตัดสินใจเองหมวกเหลืองตัดสินใจเองว่าได้แล้วแล้วเกิดไม่ได้ขึ้นมาก็ ไม่ผ่านอีก
ใช่ค่ะ ไม่ผ่านอีกค่ะเราก็ต้องมาแก้หลายรอบแบบนี้ค่ะเราก็ต้องถามไปเรื่อยๆค่ะพี่
เออ อันนี้จะไปดูลำวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี่คือเป็นบริษัทอะไรวะเนี่ย
บริษัททัวร์ค่ะพี่
ลำนี้เขาจะไปวิ่งที่ไหนนะเนี่ย
ที่ภูเก็ตค่ะที่เกาะพีพีค่ะ
เฮ้ยไปเกาะพีพีเห็นว่าเขาติดแอร์ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาไป interior เองใช่ไหมเพราะว่าเจ้าของเขาค่อนข้างทันสมัย
ใช่ก็
เขาเห็นเราโบราณเนี่ย <laughs> เราดำไม่ได้ เฮ้ยจะเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่
อ่ะแล้วดำๆนี่เรามีไว้ทำไมอะหยก
ตอนแรกมันจะเป็นห้องนอนค่ะพี่แต่ว่าตอนนี้เป็นห้องเก็บของเราก็เลยทำลายไว้ให้
อ๋อเหมือนกับว่าอันนี้ทำเป็นช่องหน้าต่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอไม่มีเราก็เลยทำลายไว้ให้มันแบบสวยงามอะไรแบบเนี้ย
อ่ะแล้วฝั่งขวาก็มีลายเหมือนกัน
มีค่ะแต่ว่าเป็นห้องน้ำเราก็จะใส่กระจกไว้ให้อะไรแบบเนี้ยค่ะใส่หน้าต่าง
อ๋อดำๆซ้ายที่เป็นเนี่ยก็คือเพื่อให้มัน balance กับฝั่งขวา
ใช่ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้ามันเป็นห้องนอนอย่างลำคุณอิดเมื่อกี้
ใช่ค่ะเราก็จะใส่กระจกไว้ให้
ให้คนนอนเห็นข้างนอกอ๋อไอเดียดีเว้ย
ใช่ การแบบคนเมาขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เปิดให้ลมเข้าได้อย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยสวยนะเนี่ย เอาละไปดูบอกของบริษัทวันดีกว่าวันยอชของน้องเอิร์ธ เอาขึ้น กูว่าต้องมีคนล่วงบ้างแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเดินยากเลยนะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ก็ไล่เบอร์เหมือนเดิมเหรอใช่ไหม
เพราะว่าอันนี้เรามีการพ่นสีเจลไว้ค่ะพี่
อ๋อเก็บงาน
เก็บงานไล่เบอร์
อ๋อที่บานใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมที่บอก
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นบานอย่างนี้แล้วใต้บานเป็นร่องๆอะไรนะ
อันนี้จะเป็นร่องบางใบเพื่อให้น้ำลงค่ะแล้วเราจะมีรูเดนใส่ให้น้ำออกข้างเรือค่ะพี่
อ่ะแล้วอันนั้นมันลำนี้ยังออกตรงกลางอยู่เปล่า ฮะ
ขออนุญาตเปิด
อ่ะเปิดช่วยโอยกเปิดหน่อย เปิด
เรา
อ๋อเราต่อ
อันนี้เจาะรูลงไปค่ะ
โอเคน้ำมันก็จะไม่ได้พุ่งขึ้นมาด้วยโอเคจ่อนี้ได้ผ่าน
ใช่ค่ะพี่
โอเค อ๋อแล้วทำไมที่นั่งลำนี้มันไม่เหมือนกันน่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีซิงค์ค่ะพี่
อ๋อก็คืออย่างลำวันเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาปิดแอร์ใช่ไหม
จะไม่มี ใช่ค่ะเพราะเขาจะปิดแอร์จะมีประตูบานเลื่อนแล้วแต่ลูกค้าแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ยเขาทำเบาะใหญ่มากเลยอะโซฟาเนี่ย ดูทรงน่าจะเป็น VIP นะ
ใช่ค่ะเป็นเรือ VIP ค่ะพี่
อันนี้ทีมงานอะไรเนี่ยทีมงาน
อันนี้จะเป็นทีมงานช่างไฟค่ะ
ช่างไฟกำลังทำอะไรกันอะโยก
ใส่ฟิวปั๊มอะไรพวกเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะพี่
เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นที่นั่งตัวยูเนาะ
ใช่ค่ะแล้วจะมีโซฟาด้วย
โซฟา
ใช่อันนี้ก็จะมีโซฟาเหมือนกัน
อ๋อ
อันนั้นจะเป็นเก้าอี้กัปตันค่ะ
เก้าอี้ตัวนี้เขาขอใหญ่หน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นตัวเบลอเลย
ใช่
มันก็ดีนะเวลาตกครึ่งตกคลื่นเป็นไงเนี่ย เอาพาไปดูหัวเรือหน่อยดิ
ได้
เหนียวจังว่ายังไม่แห้งเหรอ อ๋อมีทางเดินข้างเรือด้วยเว้ย เฮ้ยนี่มีราวเลสด้วยเหรออันนี้ไอเดียหยกหรือเปล่าเนี่ย
ก็จะมีราวเลสไว้ให้เด็กเดินเรือได้จับด้วยให้คนเดินข้างจับ
อ๋อเวลาเราเดินอย่างนี้มันก็จับได้
ใช่
เออเว้ยไอเดียดีเว้ย
แล้วก็ จะมีเป็นเก้าอี้หน้าเรือให้นั่งชมวิวได้อะ
อ๋อเหมือนเรือใบเลย
ใช่พี่
เออเหมือนเก้าอี้เรือใบเลยเว้ยแล้วเนี่ยอันนี้มัน ทำไมมันดูใหญ่กว่าอันนู้นล่ะ
อันนี้คือแบบเผื่อแบบลูกค้านอนหรืออะไรแบบนี้ได้มานั่ง
อ๋อลูกค้าเขาบริษัทที่เขามาสั่งเขาสามารถ บอกเราได้ว่าให้แก้ไขได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ยะ นี่กูนี่เล่นละครเก่งนะเนี่ยถามน้องมันเหมือนกูไม่รู้เรื่องเนี่ยจริงๆกูรู้เรื่องหมด นะนี่เขากำลังทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้กำลังใส่เสากางเขนค่ะพี่หลักหรือว่าหลักทรัพย์
อ๋อหลักทรัพย์เรือเว้ย
ใช่
อ๋อ โอเคนะ
ใช่แล้วก็จะมีราวคาดเส้นหน้าแบบกันตกอะไรแบบนี้ด้วย
อันนี้ลูกค้าขอถ้าปกติไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าขอ ใช่ค่ะไม่มี
เออเฮ้ย เปิดได้ด้วย
ใช่ค่ะมาสรุปก็จะใส่โช้คไว้ให้หรือว่าลูกค้าจะเอาแบบไม่ใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่
ไม่ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะใส่
ก็คือเราก็จะเป็นกระจกปิดค่ะพี่ใส่กระจก
อ๋อให้แสงเข้า
อะคริลิก ใช่ค่ะจะเป็นอะคริลิกดำใสให้แสงเข้าไป
เหมือนรถสปอร์ตสมัยก่อนเงี้ยเหรอ
ใช่
เออดีเว้ย เออ ไปเดี๋ยว มันก็สะดวกแต่จริงๆผมรีวิวมาแล้วแหละ ผมก็เลยอยากจะถามน้องมันว่ามันเก่งเก่าขนาดไหนตอนนี้ เออ นี่นะน้องหยกนะหยกเป็นไงบ้างคุมเรือกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ3-4 เดือนแล้วค่ะ
สนุกดีนะ
สนุก
โดนด่าเยอะอยู่นะ
นิดนึงค่ะพี่
พี่เดินด่าเยอะอยู่
เขาเรียกว่าให้ความรู้ค่ะ
เออกว่า มันก็เหมือนไอ้นี่ไง เหมือนผลไม้ที่จะต้องสุกงอมที่ดีก็ต้องมีการทุบก่อนกระท้อนเนี่ยมันหวาน
ใช่ ใช่
นะนี่น้องหยกน้องหยกจบที่ไหนมาเนี่ย
จบที่ราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะ
เห็นว่าเพิ่งรับปริญญามาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งรับมาได้2-3 วันเองค่ะพี่
จบสาขาอะไรอะหนู
บัญชีค่ะ
จบบัญชีแล้วมาทำงานอู่เรือ
ใช่ ใช่ค่ะ
และอีพีเตอร์ก็จับให้มาเป็นโฟร์แมนคุมงานเรือ
ใช่ค่ะ
คุมงานผลิต แล้วเรือเนี่ย เสน่ห์ของมันคืออะไรที่หยกเห็นในการผลิตเนี่ยการทำงานเสน่ห์ของเรือเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นแบบว่าพวกเรื่องรายละเอียดความสวยงามแบบเนี้ยค่ะพี่
อ
ใช่
ื
การทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ม อืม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 
ก็หลายอย่างที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ที่นี่ค่ะพี่
อืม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 เห็นไหมผมก็ปั้นเด็กคนหนึ่งขึ้นมา3 เดือนแล้วมันก็คุมเรือเป็นลำแล้วเนี่ย ถ้าลูกค้าเรือไม่ค่อยดีก็DM มาด่ามันแล้วกันนะ
<laughs>
นะโอเควันนี้ก็แนะนำน้องหยกแค่นี้แหละเดี๋ยวรอบหน้าให้มันไปคุมลำไหนเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ